สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
นายอีแจมยองตัวแทนจากพรรคประชาธิปไตยฝ่ายค้านของเกาหลีใต้คว้าชัยชนะอย่างถล่มทลายในการเลือกตั้งประธานาธิบดีก่อนกำหนดและได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้นับว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีเส้นทางทางการเมืองที่เต็มไปด้วยอุปสรรคทั้งการต่อสู้ทางกฎหมายที่ยังดำเนินอยู่การสืบสวนคดีคอร์รัปชันและข้อกล่าวหาเรื่องการลุแก่อำนาจแต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญในเส้นทางการเมืองนี้คือการประกาศกฎอัยการศึกของอดีตประธานาธิบดียุนซอกยอนในคืนวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างการยึดอำนาจของนายยุนเกิดการล้มเหลวนำไปสู่การถอดถอนเขาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีและเปิดทางให้นายอีจากแรงงานเด็กผิดกฎหมายที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือแม่กับพี่สาวก้าวขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุดได้ แต่ด้วยชาติกำเนิดที่ยากจนของเขาทำให้นายอีโดนดูถูกโดยสมาชิกระดับสูงของพรรคแต่ความสำเร็จในการสร้างอาชีพทางการเมืองของเขาคือมาจากจุดต่ำสุดทำให้เขาได้รับการสนับสนุนจากชนชั้นแรงงานโดยก่อนหน้านี้หลังจากที่นายอีได้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองซองนำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายอีก็ดำเนินนโยบายสวัสดิการรัฐฟรีมากมายและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดขยองกีอีกทั้งยังมีเครดิตในเรื่องการตอบสนองต่อการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนื่องจากตอนนั้นเขาได้โต้เถียงกับรัฐบาลอย่างหนักเพราะเขาต้องการให้รัฐแจกเงินช่วยเหลือแบบครอบคลุมประชาชนทุกคนในจังหวัดขยองกีทำให้เขายิ่งได้รับความนิยมในหมู่ประชาชน รวมไปถึงเหตุการณ์สุดหวุดหวิดและโด่งดังในช่วงนั้นเนื่องจากเขาได้ถูกชายคนหนึ่งใช้มีดแทงที่คอระหว่างตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่ไซต์งานก่อสร้างสนามบินเมืองปูซานเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การโจมตีในครั้งนั้นทำให้เส้นเลือดใหญ่ช่วงคอของนายอีได้รับบาดเจ็บจนต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่และสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ผลจากเรื่องนั้นจึงทำให้การหาเสียงเลือกตั้งของนายอีคราวนี้ต้องจัดขึ้นเบื้องหลังกระจกกันกระสุนส่วนคนร้ายในคดีนี้ถูกตัดสินให้จำคุก สิบห้า ปีโดยผลการสืบสวนยังพบว่าเขาเขียนแถลงการความยาวถึง แปด หน้าและต้องการทำให้แน่ใจว่านายอีจะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีเกาหลีใต้อีกด้วย